เล่นเอา
นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อาหารที่เราทำกันเมื่อกี้นี้
โอ้ยดินเนอร์
เราก็ทานข้าวใต้แสงเทียนกันนะครับ
ดินเนอร์วันนี้เลย
เพราะว่าแต่ฮีแม่งฮกเพราะว่า
เอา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 
<laughs> อ่าไม่ใช่อ่าเมื่อกี้เดี๋ยวเซ็นเซอร์นะฮะตากล้องไปเซ็นเซอร์ด้วยนะครับคำเมื่อกี้
ตัดตัดออก
<laughs> อ่าเพราะว่าไฟยังไม่ได้ต่อฮะร้านยังใหม่อยู่ครับ
เอาอีกอันไหม
น้องถ่ายถ่ายลายหน่อย
อันนี้น้องแตงโมนะครับ จะมาแนะนำรายการอ่าจะมาแนะนำเมนูอาหารวันนี้
ว้าย
หรือว่าจะ
ให้เซฟแนะนำสิคะ
อ๋อให้เชฟแนะนำเหรอเชฟปุ้ยดูพุงมันนะครับ อ่า
โอ้เฮ้ย ถ่ายแล้วเหรอ
ยังยังยัง
ชิบหาย
อุ้ย
อ่ะเริ่มเริ่มแต่จานนี้เลย
ดูนะดูนะ
โอ้ขอนั่งก่อน โอ้โห
อ้าว
นี่
ตอนนี้อาหารจะเสร็จแล้วนะคะ
ผลผลงาน จับมือเชฟเอก่อน
อ่าจับเลยครับ
ผลงานผลงานผลงานนะโอ้แป๊บเดียว
ค่ะเริ่ม
นี่
แป๊บเดียวครับ
นำ
อ่า
ใช้เวลา
นำเสนอครับผัก
เอ่อผักพื้นบ้านครับอันนี้เป็นผักพื้นบ้านทั้งนั้นมีผักกระโดนมี
ผักพื้นบ้านนี่นี่โอ้ โอ้โดนเยอะเลย
อ่า อ่าผักกระโดนเขาเรียกอะไร อันนี้ อันนี้เรียกอะไรครับเชฟ
อ่ะอ่ะหูหูปลาไหล
โอเค
หูปลาไหลเหงือกปลาหมออ่ะไอ้หู
มัน
อะไรหูปลาช่อนนี่
แม่งมั่วบอกว่า
ไม่ได้มั่วเอ้ยจริง
จริงจริงเขาบอก
เหรอ
นี่
มาเขา
นี่
อ๋อเหรอ
หูปลาไหลกับเหนือปลาหมอ
นี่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 เหงือกปลาช่อนนี่เหงือกปลาช่อน นี่หูหูปลาไหลผักอะไรเยอะชิบหายเลย
อันนี้ผักกระโดนฮะผักกระโดน
เออมาที่เมนูต่อไปค่ะ
อ่า
อ่า หอยนางรมยำหอยนางรมนะครับ
อ่า
ค่ะ
คืออ่าที่เราเรียกยำนี่ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยำเป็นคำๆแล้วก็
ใช่
ทานทานกันเป็นคำ
อ่าเมนูต่อไปค่ะ
เชฟเอ๋ขอบุหรี่ตัวดิ
คั่ว ออกออกสื่ออยู่นะครับ อ่า อันนี้อะไรครับ
ไอ้คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งนี่โอ้โหคั่วกลิ้งเองเลยไอ้ไอ้ซื้อมา <laughs> นี่ซื้อมาไอ้นี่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 ฝีมือเชฟเอ๋
อันนี้คือ อันนี้คือยำบ้าคีริ้วครับ
เฮ้ยถ่ายถ่ายคนบ้างสิไปถ่ายแต่อาหารได้ไง
เอาก็เราถ่ายอาหาร present
นะ
อ่าเหรอ
อาหาร
อ่า
เป็นอาหารก่อน
สิ
นี่ยำผ้ากิริ้วเชฟเอ๋นี่ของผมก้อยก้อยขมเอาแน่นี่นี่แหละเอาสักกล้าม
อืม
อันนี้คือ
ขึ้นเลย
เขาเรียกว่าเป็นเป็นพระเอกของงานนี้นะครับ
อ่าใช่
ตัวนี้
เอาสักกล้ามขึ้นเลย
จานต่อมาก็คือหอยทอดฮะ
หอยทอด
หอยทอดไอ้เชฟเอ๋ทำตัวไหนเนี่ย
อันนี้ใช้เวทมนต์ฮะ
ใช่ไหมเฮีย
โอ้ อร่อยมากเลยนะคะ
กูกูเห็นมันแอบไปซื้อที่ตลาด
จานสุดท้ายค่ะ
แกะกล่องเมื่อกี้นี่อ่าคืออะไรฮะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บไอ้เนื้อเศษๆจากอันเนี้ย
อืม
เออเราไม่ทิ้งไงฮะของพวก
เศษๆโยนโยน
น้ำคงจะแซ่บเนาะ
นี้คือเป็นยุคยุคประหยัดฮะ
อ่ะโยนโยนใส่ไปได้ซดน้ำร้อนๆแซ่บๆอืม
ช่วง ช่วงนี้เป็นอ่า อ่าที่ผายแล้วช้อนไม่มีจะกินกันยังไงครับ
อ่ะสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวช้อนเดินมาหานะคะ
มีช้อน อ่าเสี่ยวเออร์ฮะเสี่ยวเออร์
นี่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 ช้อนนี้ก่อนช้อนนี้ก่อนนะ
อ่ะรอก่อน
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เมนูอาหารของเราก็
อ่าเดี๋ยวอ่า แนะนำก่อนนะครับ
อร่อยทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย
ชิบหายให้กูเสี่ยงตายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วรับรองกินได้กินได้หมดเราเราไม่ใช้ผงชูรสนะ
อันนี้นะครับเป็นหอยนางรมในวิธีการทาน จริงๆแล้วเขาไม่ให้ใช้ช้อนสแตนเลสมันจะ
ใช่ใช่เสียรสชาติหอย
ใช่เดี๋ยวรสชาติหอยมันจะกากต้องใช้ช้อนพลาสติก
อืม
แต่อันนี้เรากินเองนะฮะ
โดยโดยโดยปกตินี่เชฟเอจริงแล้วโดยปกติเขาจะกินใส่เปลือกแล้วก็ดูดกรุบเลย
อ่าใช่แล้วจะเอาอะไรตักน้ำจิ้มเนี่ย
นะเวรกรรมแล้วลำบากเองเอ้ยมันก็นี่ไงเอาช้อนจ้วงเลย
เหรออย่างนี้เลยเหรอ
เออเออน่ะ
เออ
ได้ไหม
เออ ได้
ได้ได้
น่ะอ่าได้นี่หว่า
ได้ได้ได้ แล้วน้ำพริกเผาเราทำไงครับ
เอาตามอีกจ้วงอีกอ่า
อย่างนี้อ่าอ่าเนี่ยครับนั่งมีช้อนอันเดียวครับที่ผาย
เออเออเออเดี๋ยวกำลังมา
กำลังเดินทางมา
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็ อืม
อื
สุดยอด
ม
ตามด้วยยอดกระถินนะ
สุดยอด
ทุเรศมากดูให้มาแค่เนี้ย
นะมึงซื้อหอยตั้งร้อยหนึ่งให้ผักกระถินสองยอดเนี่ย
เออ ก็
ได้ช้อนได้อะไร
เขาบอกว่ากระถินแพง
นะ
ได้ช้อนอะไรมาหรือยัง
กระถินแพง แพงมากเลยข้างทางช้อนยังไม่ได้
มีช้อนอันเดียวครับเจ๊
ช้อนนี้ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวใจเย็น
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อาจารย์ต่อไปครับ
นะ
คั่วกลิ้งฮะอ่ะ
อะไร พอแล้วนะ
ให้เชฟชิมเอา
อ่ะตอนชิมอีกเหรอ
ให้เชฟชิม
อืม
เป็นไงบ้าง
รสชาติโคตรสูตรแตกนะเขาบอก
ว่าแม่งช้อนมีอันเดียว
อืม
อันนี้ผมทำเองผมก็ต้องชิมเองนะครับ ไม่มีใครชิมด้วย
อืม
ยำผ้าคีริ้วครับ
คือ คั่วกลิ้งมันต้อง
มันเป็นยังไง
คือพริกแกงมันต้องหอมนี่มันต้องมีกลิ่นขมิ้นหน่อยๆถ้าเป็นคั่วกลิ้งใต้นี่ไม่ใช่นะ
ในยำเราจะยำแบบสไตล์คล้ายๆลาบอะเพียงแต่ไม่ใส่ข้าวคั่ว
อืม
อืม
จะออกเปรี้ยวออก
กลิ่นมะนาวรึมเลยเนาะ
เค็มหน่อย ใช่ใช่อันนี้จะเป็น
ก็ยำยำเนี่ยมีหอมผักชีเขาใส่ไหม
ก้อยฮะเอา
แล้วก้อยชิบหายแล้ว
ทำเองชิมเองครับ
จริง
มันน่ากลัวเหลือเกินฮะมันแดงแดงเถือกเลยเลือดสดๆนะ
ๆใส่ใส่ใส่เลือดสด ดีสด
กรีดออกมาจากคอวัวเมื่อกี้เลยฮะ
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างฮะ เหรอแน่ใจอ่าเราขอลองมั่ง
ยอด
จริงอ่ะ
อืม
นิดนึงก่อนฮะ
ตามด้วยเหงือกปลาหมอเอ้ยเหงือกปลาช่อน
ต้องต้องทานกับผักเยอะๆฮะ
อืม อ่าโอเค
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะฮะเนี่ย มันมืดหรือเปล่าไม่รู้
มืดค่ะพอแล้วค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราจบลงเพียงเท่านี้นะคะ
มืดแล้วฮะ เอาจบง่ายๆอย่างนี้นะฮะเอาบ๊ายบาย
อ่ะโอเค
ค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่
ครับครับครับเดี๋ยวเจอใหม่
พบพบกันใหม่เทปหน้าครับ
วีคหน้าค่ะ
เทปหน้า โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ่ายถ่าย